ອາຈານສະຫຼຸບຍອດເບິ່ງດູມື້ນີ້
ປະມານ 10 ປາຍໂລພຸ້ນແຫຼະ.
ປາຄໍ່ໃຫຍ່ ປາຄໍ່ໃຫຍ່ ແນ່ ປາຄໍ່ໃຫຍ່. ດັງໄຟປີ້ງປາເດີ ກຳລັງນີ້ນະ. ພາກສ່ວນເອົາຫຳຈຸ່ມນ້ຳມັນຍັງຈຸ່ມຢູ່ຫັ້ນ. ຍັງຫຼິ້ນນ້ຳຢູ່. ອໍ ເບິ່ງດູ ມີຢູ່ຫວາ? ໂຈ້ ປູປານານ້ຳ ຫອຍກໍມີ ກຳລັງ ໄປຕິດຕາມເບິ່ງສະພາບພາກສ່ວນລົງນ້ຳກ່ອນເດີ. ໄປ ມານຳກັນ. ເອົາ ວ່າຈັ່ງໃດພາກສ່ວນລົງນ້ຳນີ້ ຮະ ຄືຢູ່ຫວາ? ໂອ້ ມີຢູ່ປາ ແຕ່ວ່າຄວາມສາມາດຄົນບໍ່ເຖິງນະ. ນີ້ ໄປເບິ່ງກັນດູ ໄປເບິ່ງ ໄປເບິ່ງ. ມາແຕ່ເຊົ້ານະ ປານນີ້ຫາກຳລັງດັງໄຟ ໜາວແຮງຊັ້ນເດ້. ເອົາວ່າຈັ່ງໃດ? ເອົາລົງແລ້ວແມ່ ເອົາລົງເລີຍ ດຶງລົງເລັວໆນະ. ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ເຮັດເລີຍໂລດ. ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ ເຮີ້ຍ ນີ້ ເອົາ ເອົາຫຳໄປຈຸ່ມນ້ຳເບິ່ງດູ ເປັນຈັ່ງໃດ? ເປັນໃດຈານ? ຮະ? ກຳໂຕໃຫຍ່ຢູ່ຫວາ? ກຳປີ້ນຂຶ້ນມາເບິ່ງດູ ກຳຂຶ້ນມາເບິ່ງ ກຳຂຶ້ນມາເບິ່ງ. ຮະ ມັນດຶງຫວາ? ໂອ້ ຕ້ອງແຮງພຸ້ນເນາະ. ໂອເຄ ໂອ້ໂທ້
ໃຫຍ່ຫຼາຍ ໃຫຍ່ຫຼາຍ ປາໂຕນີ້
ໄດ້ໝານຢູ່ມື້ນີ້ ໝານຢູ່ບໍ່? ໂອ້ຍ ດິນຟ້າອາກາດກໍເປັນໃຈເນາະ. ໜາວ ໜາວໜ້ອຍໜຶ່ງອະ
ຫຳຈົນຫົດ
ຫຳຈົນຫົດ. ໂອ້ຍ ເອົາຄັກໆດູ ກຳຂຶ້ນມາເບິ່ງ ກຳຂຶ້ນມາເບິ່ງ. ໂທ້ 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 ບໍ່ຕິດຈັກໂຕ. ໂອ້ ແມ່ນບໍ່ເນາະ ແມ່ນບໍ່ເນາະ?
ນ້ຳເລິກ
ບັດເມືອຊິບໍ່ໄດ້ແວ່ຕະຫຼາດເອົາປາກະຊັງເມືອຫວາ? <laughs> ເປັນຈັ່ງໃດ ຮະ? ບັດເມືອຊິບໍ່ໄດ້ເອົາປາກະຊັງເມືອຫວາ?
ນີ້ແຫຼະ
ໂອ້ຍ ເຫັນແຕ່ເຂົາເຮັດຢູ່ຖືກໂຕສຳບາດນີ້ ແມ່ນບໍ່ເນາະ? ເອົາຄັກໆ ເອົາຄັກໆ.
มื้อนี้คาดมานี่จะเอาตัวใด
โอ้ยปลาดุกปลาคอพู้นแล้วเว้ย
ลูกปลาคอ ซ้ำแขนก็เอาอยู่ติ
โอ้ย
หรือว่าจะเอาซ้ำขาขึ้นมา
ซ้ำขาพู้นแล้วเว้ย
เอาซ้ำขาขึ้นมา ห่วย เฮ็ดจังได๋เฮ็ดจังได๋ให้มันได้เนี่ย ปิ้งก่อนนะ
ปิ้งแฮปิ้งรถอันนั้นน่ะ
ปิ้งก่อนเนาะ ปิ้งถวายเจ้าที่เพิ่นก่อนเนาะ บัดสิเมื่อแล้วจึงเอาใหม่เนาะ เอาไปปิ้งก่อนปิ้งก่อนพี่น้องเอ้ย
ปิ้งก่อน
เพิ่นให้ไปปิ้งก่อนเด้อเพิ่นว่าเด้อ
มาลงนำกันเด้อมาลงกันเด้อ
เอาคักๆเด้อให้มันได้สมคำล่ำลือเพิ่นว่าอันนั้นนั่งน้ำเลย
เย็นแห
เอาเท่านี้ก่อนเนาะ โอเคโอเคโอเคไปดังไฟปิ้งปลาก่อนหมดเนี่ย อย่าวนวายอย่าวนวาย เฮ้ยเจ้าไปยืนอยู่มือกระดักไปยืนอยู่มือกระดัก ไปยืนอยู่มือกระดักบัดนี้นะ มือกระดักบัดนี้ มือขัดเด็กบ่แม่นมือขัดหลังมือขัดเด็ก ขัดเด็ก ขัดเด็ก นั่นแหละคนผิดระเบียบ โอ้มีปลาดุกอีกเจ้าเอ้ย มาแล้วทยอยมาแล้วทยอยมาแล้วนี่ งามนี่ปลาดุกนี่ ปิ้งก่อนเด้อ ปิ้งถ่ายไปนึง เดี๋ยวมากินน้ำกัน เอาบัดนี้ก็มาฮอดขั้นตอนปิ้งเลยเด้อ ในหีบน้อยนึง ถวายเพิ่นก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ เตาไฟบักไงนะปิ้งงัวได้เป็นตัว พี่น้องเอ้ย ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ นี่นะ ไปจังไหน โอ้ยลงเบิ่งแม่ จวดเลยจวดเลย ผู้เปิดเพลงกัเปิดเพลงถ่ายแล้วปะเนี่ย มาจวดเลยจวดเลยจวดลงนี่มา จวดให้เพิ่งจะบาดเลยนะมา ห่วย หมูหัวกำขี้ตมลิ้นนะ ฮะตอนที่สองเอามาอีกแล้ว มันสิสมคำมันโม่ว่ะ น้ำของก็ลงน้ำเงือมก็ลงแล้วมันว่าเด้ น้องน้อยๆนี่สมบ่
เฮ้ยนี่
จวดจวด จวดเลยจวดเลย
ลงอีกเลย
นี่แหละจานบ่ตำจักบาท โอ้ย ห้ามจุ่มน้ำหนาวแล้วล่ะ
ทีแรกก็ที่นวดจังบ่า
อาจารย์สรุปยอดมาด้วยมื้อนี้
ประมาณ10 ปลายโลพุ่นแหละประมาณ 10 ปลายโล
10 ปลายโลหรือ10 ปลายตัว
10 ปลายโล
ไม่เอาคักๆแน่ มาเบิ่งดูเบิ่งดูใส่พาไปเบิ่งได้แม่อยู่ใส่
ไอ้นี่ยกมาด้วยดิ
ฮะ
ยกกระสังให้เบิ่งเลยดิ
ยกสังอีก
ยกกระสังให้สว่างมึงนะ
มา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  เบิ่งยอดรวมมื้อนี้ ได้จากตัว บ่เอานะเป็นโลนะเอาว่าเป็นตัวยังหลาย โอ้โห ไปลักซื้ออยู่ตลาดมาเตี้ยนี่ ดูเรื่องดู
ป่าตลาดป่าตลาด
กวดกลางด้วยนี่ ฮะ
ป่าธรรมชาติเด้อป่าธรรมชาติเด้อมันป่ามันนะ
โอ้ ห่วยเบิ่งหูน้อยหูใหญ่ก็ได้ตอนนี้เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู เอาออกมานับตัวกันวะ โอ้ใส่จับออกมาเบิ่งจักตัวดู คักให้เว้ยจานเลย
ป่าธรรมชาติเนาะ
กบก็มีอีก
กุ๊กก็มี
โอ้ ธรรมดา เออมีกบมี ปลาหลายชนิดจึงสีเสือโอ้มีตัวใหญ่อีกมีตัวใหญ่อีกนี่ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ แน่ปลาคอใหญ่ โอ้ ปลาใหญ่อีก โอ้คืออีหนาวแห้งเนาะ มือประมุงนี่ ปลาคอน้อยปลาคอใหญ่กบละเอียดครบสุด โอ้คักๆๆๆเลย เดี๋ยวนี้จึงสมซื้อมา นากน้ำนะเนาะจานเนาะ เออ จะไปโฆษณาชวนเสือบ่ได้
เช้านี้ไปทดสอบเช้านี้
ของจริงนี่
อันนี้ของจริงอันนี้นะ
จริงของจริงเออ โอ้บ่ธรรมดา นี่ สรุปยอดแล้วเด้อ
ของจริงของจริง
มีอยู่หันนี่ ประมาณ4 หรือ 5 โลนี่แหละ คันคนเว้าหลายมันก็ว่าเป็น10แล้วเนี่ย คันจะไล่เป็นตัวนี่หลายอยู่เนี่ย อ่ะโอเคมื้อนี้นะเอาได้สมีพอเนาะ
10 ปลายโลพอแล้ว
กดไลค์ให้แน่กดไลค์กดแชร์ให้แน่ ได้จ้ะ อ่ะขอบใจหลายๆเด้อ
ไปดัง ดังนึงเลย
ไปจวดก่อนมื้อนี้นะ
แต่ดิ
ปิ้งติ หรือว่าจั่งใด
โอ้ ก็ 10 ปลายโล เกือบฮอดเด้
เกือบฮอด 10 ปลายโล บ้า หาว่า 4-5 โลก็พอแล้ว โอ้ มีปลากดปลาแยงพร้อม ปลาขะแยงพร้อม ปลากดเนาะ
กด ปลากด
โอ้ ปลากดนี่ประมาณจักโต
กบ 20 โต กบน่ะ
กบมี 20 หนึ่ง โอ้ ธรรมดา
เอาแห่ใส่ แห่ดังนี่ใส่
เอา ส่ำนี้พอก่อนเด้อ เดี๋ยวไปดังไฟปิ้งก่อน มื้อแลงจึงจะว่ากันใหม่ ติดตามเบิ่งเด้อ ตอนปิ้งนะบัดนี้นะ
ดีไว้ปลานี่
ก่อนสิเมือเพิ่นว่าขอกดไลค์จักบาทก่อน เออ ห่วย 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 จะไปเฮ็ดหลุดมือเด้ หนึ่ง สอง ห่วย ถ่ายรูปพร้อม มาถ่ายวิดีโอพร้อมมื้อนี้ เป็นจั่งใด เออ เอา